มาเบิ่งเด้อจ้ะตอนนี้เพิ่นกำลังสิไปยามกุ้งเช้านี่จ้ะ เพิ่นกำลังสิลงน้ำจ้ะ
ไปครับพี่น้องยามกุ้งน้ำกันครับ
บรรยากาศเศร้าๆเลยจ้ะ
เอออากาศอากาศเย็นๆครับอากาศหนาวๆ จะได้เครื่องสำนึกแล้วก็ มาตอบผมด้วย
เพิ่นกำลังลงไปเด้อจ้ะตอนนี้ ไปแล
บร้รยากาศเดือนอาทิตย์มันได้ขึ้นเนาะ
วจ้ะ กำลังพอสลัวสลัวจ้ะ พระอาทิตย์พันได้ขึ้นอยู่
โอ้เดือนไงเดือนไง
บรรยากาศสวยๆเลยจ้ะเช้านี้ สวยป่ะจ้ะพี่น้อง น้องหนูสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งด้วยจ้ะบรรยากาศสวยๆตีนเขาด้วยจ้ะ เห็นป่ะจ้ะสวยป่ะจ้ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังยามขึ้นมาด้วยจ้ะ
สุดท้ายแล้ว
หลังสุดท้ายแล้วจ้ะกำลังขึ้นมาจ้ะ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆแล้วจ้ะ
เนี่ยอยู่นี่ก็งอมเงี้ยด้วยนี่ แรงใส่หน้าอ่างกับแรง ใส่หน้าอ่างวันวันคุณ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวดูครับมือนี้ก็ได้ โอเคสต็อป บ้านแล้ว ดูนะครับวันนี้ได้เยอะไหม มาดึงออกมาให้ ดึงออกมาจะสั่นแล้วนะครับจะสั่นกุ้งครับ เดี๋ยวสั่นแล้วก็สีว่าจะได้ลาสำไรครับสรุปผลงานนำกันนะครับเนาะ ยกขึ้นดิ ครับก็ได้หลายเติบครับแต่ละหลัง
จักโมงแล้วเอิ้นบอกอีอ้วนแน่
ผม สรุปผลงานครับ สดๆครับผมกำลังล่างกำลังเรียกออก วิธีล้างวิธีเรียกเนาะครับเนาะ ก็พอได้อยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ ปลาบูน้อยครับ ปลาเสียดปลาบูแดดเดียวนะครับ ก็ฝาก กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำได้เด้อครับครับช่อง ขวัญ ใจพาลุยสวัสดีครับผม